เอราวัณครับ คึกจัดครับ หลงกลกงขยับปีกกิ๊บกิ๊บแล้วครับผม เดี๋ยวจะได้ออก ฝึกแล้วครับ <laughs> หลิวตันป่าไซโยกครับผม